ทั้งหมดเนี่ยถูกกล่าวหาเป็นแม่มดและใช้มนต์ดำสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์อ่ะก่อนที่จะโทษตัวเองอ่ะแม่งต้องโทษคนอื่นก่อนใช่ป่ะเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาสามร้อยกว่าปีที่แล้วในเมืองซาเลมเกิดเหตุประหลาดขึ้นกับเด็กผู้หญิงสามคนมีอาการเจ็บปวดตามร่างกายชักเกร็งพูดจาไม่รู้เรื่องหมอกับบาทหลวงเนี่ยก็วินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นอะไรคนในเมืองเนี่ยเลยลงความเห็นกันว่าเนี่ยคือคำสาปของแม่มดหลังจากนั้นเนี่ยการล่าแม่มดก็เลยเริ่มขึ้น
แล้ววิธีการล่าแม่มดนี่คือยังไงบ้าง
ก็คนในเมืองเนี่ยให้เด็กไปชี้ตัวคนที่น่าสงสัยมาหวยเลยไปออกที่คนสามคนแรกเลยก็คือหญิงขอทานเร่ร่อนหญิงชราที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องทาสหญิงผิวดำทั้งหมดเนี่ยถูกกล่าวหาเป็นแม่มดและใช้มนต์ดำความวุ่นวายในเมืองมันก็เลยบังเกิดเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างหวาดระแวงกันเองว่าใครคือแม่มดสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์อ่ะก่อนที่จะโทษตัวเองอ่ะแม่งต้องโทษคนอื่นก่อนใช่ป่ะหวยเลยไปออกที่คนที่เป็นศัตรูตัวเองคนที่ตัวเองไม่ชอบคนที่ตัวเองเกลียดขี้หน้าความวุ่นวายก็เกิดขึ้นบุ้ม
แล้วคือสรุปชี้กันไปกี่คน
ทั้งหมดเนี่ยมีคนที่โดนกล่าวหาเป็นแม่มดอ่ะร้อยกว่าคนมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กคนแก่มีคนทั้งหมดอ่ะสิบเก้าคนโดนแขวนคอจนตุยแล้วก็มีคนอีกจำนวนมากเลยโดนทรมานจนตายเพื่อให้รับสารภาพเป็นแม่มดนี่คือความน่ากลัวของคนมากกว่าแม่มดอีก